กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม RoV ซึ่ง วันนี้เราจะมาเล่นเอลสูกัน มาดูกันว่าผมจะซูมเป้าไหม หรือจะซูมโดน แต่ขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้ไม่ได้ kill สัก kill ขอเชิญพับมังกร 888 หัวกับ เอลสู
การเลวร้ายนี่เอง
ตามสูตรเอลสูของทุกคนที่เคยเล่นนะฮะ ดักพุ่ม แล้วก็หลอ <laughs> วีบ มาดีวีบ ขอลูกซองสักนัดสองนัดได้ไหมวีบวีบ
เล็ง
เออ
ยิง
เอ่ม เอ่มว้าวได้ไงวะ ไหนลองซูมว้าว
ชีวิตเพื่อชีวิต
ว้าวเห็นไหมผมบอกแล้ว เอลสู่ผมซูม
ซ่อนไปก็เท่านั้น
ว้าว แต่จะว่าไป บนสามเลยเหรอ มากังก้าโบบารอนวิบ และโลมกูหายไปไหนเนี่ย อับพี่โลมครับ อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่กลาง สัตว์ ซูมวะ เห็นไหมซูม ไม่ว้าว เป็นไง ซูมแม่นไหมครับ เมื่อกี้อ่ะผมไม่ได้ซูมคนนะครับ
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
ผมซูมแมลงวันที่อยู่ข้างๆคน เอาไม่ตายอีโอ เอา เฮ้ย แล้วเลนล่างมันนัวอะไรกัน มาช่วยบนก่อน บนสามเฮ้ยพี่ชาย หยุดก่อนพี่ พี่ฟังก่อนพี่ พี่ฟังก่อนพี่ ฟังก่อน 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 เออนี่แหละ ไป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 ขอเคลียร์คลิปก่อน โอ้โหสี่ตัว ลาก่อนลม
Blood.
วิบมานี่ ซูมเบา เป็นไง
An enemy has been defeated.
ผมยิงแม่นใช่ไหมล่ะ ผมรู้ไม่ต้องชมหรอก
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
อดีมา ซูมมาอีกรอบ ซูม เบา เมื่อกี้ผมตั้งใจเคลียร์ creep ครับ ไม่ได้ซูมเบาแต่อย่างใด แต่ผมตั้งใจเคลียร์ creep
การเลวร้ายนี่เอง
เอา
An enemy has been defeated.
เอิม พี่บัตเขาก็โหดเกินเลียนเก็บหมดเลย
An enemy has been defeated. Double kill.
เออ ไม่เหลือคิวไว้ให้สักหน่อยนะ ซูมว้าว เอามาดิ มาดิ เจอลูกซอง เจอลูกซองมาดิ มาดิ เอาเออเอิมสวัสดีครับ แอะ
You have been defeated.
แตก มีลมอยู่ด้วยก็ไม่บอก
จุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
หันซ้ายหันขวาไม่มีคน งั้นป้อมนี้ เสร็จโจร ไม่มีใครมาใช่ไหม โอเคอ่ะหวัดดีวีฟ มาช้าไปนะเรา งั้นก็ลาก่อน
Destroyed a tower.
ไปเลยบัตซูม โดนเนอโดนแล้วโดนแล้ว
Bloodbath.
โดนแล้วเย้ ซูมไปอีกนัด ไม่เดี๋ยวเอาไปเอาไป ตีทำลายดีกว่าแปะ
จะอยู่ตลอดไป
แปะเอา
Triple kill.
แล้วก็ป้อมฟรีป้อมหนึ่ง แปะ แปะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
แปะ แปะ เอาสวัสดีมากาก้า แล้วก็ซูม ไม่ละ มันหนีอ่ะโอ้มันรีบวิ่งกลับเกินไปอ่ะ น้อยใจอ่ะลูกซองใส่คีปแมม เอาสวัสดีพี่
การเลวร้ายนี่เอง
พี่พี่ฟังก่อนพี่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  ซูม นี่แมนแมน ซูมอีกนัดซูมอีกนัด ไม่ดีกว่า โอ้โห โอ้โหเพื่อนเพื่อนก็เดือดเกิน และคือเพื่อนผมอย่างเดือดเลยไง เอา มาช่วยแล้วจ้าแปะ แปะ ลูกซองไปไม่โดน ซูม เบา เอาพี่ฟอร์กูโดนขัดสองรอบเจริญ สวัสดีวีฟ
ป้อมเลนมังกรของ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากหาตังค์แล้วก็ ไล่ซูมเล่น แล้วดู score kill ผมดิ0 kill มาดิ โดนสองนัดนะนัดสามโดนไหม นัดสามกูยิงไปไหน อ่ะงั้นแปะแปะ <laughs> ไม่ได้คิวอ่ะ งั้นมานี่ มีใครให้แปะอีกไหมแปะ มีใครแปะอีกไหม อ่ะไม่ให้แปะก็ซูมเบาเออโดนเลยโดน แปะ แปะ วิมึงก็ เอาไปเอาไปแปะ
ถอย
หอกแห่งโชคชะตา
ซูม
ระวัง
โอ้โดน จังหวะลัดคิวเพื่อนมาถึงแล้วได้เวลาลัดอุไม่ทันอีก ขอสักคิวหนึ่งเถอะเพื่อนเป็น carry นะซูม โดนขีด เยี่ยม ซูม ว้าว เป็นไงล่ะผมซูมว้าวเก่งใช่ไหมล่ะ ซูมโอ้โหใกล้ขนาดนี้กูยังซูมอีกวะ แอะแอะซานิจะทำอะไรน่ะ ถอยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนซูม ว้าว รอบนี้ว่าวไปไกลเลยเอางั้นแปะ แปะ
Onslaught.
แปะ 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 แปะมานี่มาให้กูแปะ แปะ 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 แล้วตีออกซูม ว้าว
Kill.
ที่จริงเมื่อกี้มันโดนอยู่นะแต่ว่าเพื่อนฆ่าก่อนนะโอ้ อดได้คิวจังหวะเฉิดฉายกำลังจะมาแต่อดได้คิวเลยเพราะเพื่อนฆ่าก่อน เอาแล้วจังหวะนี้กำลังจะเกิดการนัวไฟขึ้นบัตรกระโดดเข้าไปเก็บหนึ่งเก็บสอง
พัฒนาการ
เก็บคิวที่สามมาต่อไหม
Double kill.
ผมก็เดินเข้าไปแปะ แปะ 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 ไม่ได้คิวสักตัว ค่า0ตาย1 assist 13และฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมแพ้ สุดท้ายก็ชนะได้แบบ อีหยังวะ แบบอีหยังวะจริงๆอะ carry 0 kill แต่ assist ล่อไป13ลาออกจากการเป็น carry แล้วเป็นสมัครเป็น roam ทันไหมเนี่ย เอาล่ะก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า